สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้มานำเสนอคูโบต้าขนาด 32 แรงม้านะครับ L 3218 ตัว DT นะครับ จดทะเบียนปี 63 ครับผม สภาพพร้อมใช้ สวยๆนะครับ หลังบงลำบ่อสวยนะครับผม บังโคลน สวย ฝากระโปรงสวยนะครับ ครอบคอนโซลสวยนะครับ แต่ช่วงล่างก็มีถลอกบ้างนะครับผม ปี 63 เอกสารครบนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ยางหน้าหลังเป็นยางเดิมนะครับ ยางหน้าประมาณ 70-80% ได้นะครับสวยๆเลยยางหลังนี่แทบจะ 100% ครับ เครื่องเกียร์ดีเครื่องเดิม สตาร์ทติดง่ายไม่เผาหัว ท้ายซีลล้อไม่เคยแกะ ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดนะครับ ผานหลังเนี่ยเป็นผาน 5 ตรงรุ่นนะครับผานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกติครับผมถ้าอยากเปลี่ยนผานก็คุยกันได้นะครับ เบาะนี่ไม่ขาดนะครับ ชั่วโมง เดิมๆครับผม801 ชั่วโมง801 ชั่วโมงครับผม เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกแจ๋วนะครับหางหลังไม่กระตุกเกียร์ไม่หลุดไม่ดังโฟร์วิวใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพเจ๋วๆครับผม800 ชั่วโมง ราคาก็เบาๆ 255,000 บาทครับ 255,000 บาท ราคานี้ส่งให้ฟรี300 กิโลนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิม 081 600 4753 081 600 4753 ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับสวัสดีครับ